ครับก็สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งครับช่องรถไถมือสองนะครับจากร้าน เคเอสแทรกเตอร์ อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมสำหรับเช้าวันนี้มาเจอกันในเช้า นะครับวันที่ 9 นะครับเป็นวันดีเลยวันนี้เลข 9 วันที่ 9 นะครับเดือน11 พฤศจิกายน 2566 นะครับ เจอกันช่วงเช้าๆหน่อยครับอัปเดต รถไถอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับมือหนึ่งมือสองที่ เคเอสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์นะครับ นะครับ เคเอสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ขายทุก รถไถมือสองนะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งและก็มือสองรถไถก็มีหลายค่ายหลายยี่ห้อครับอุปกรณ์ต่อพ่วงก็มีหลายค่ายหลายยี่ห้อเช่นกัน นะครับเดี๋ยวขออนุญาตอัปเดต อุปกรณ์สักนิดหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับหน้าร้านนะครับ ของ เคเอสแทรกเตอร์ ที่นี่ขายทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนนะครับรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นขายทุกเงื่อนไขนะครับ FC ท่านใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็เลือกเอาไปไว้ใช้งานนะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นโรตารี่ครับมีทุกไซส์ครับเริ่มต้นตั้งแต่ 85 เซนนะครับ85 เซนนี่ก็จะมีของใหม่ ของใหม่ก็มีนาซามีฟาร์มเทคนะครับตัวนี้ครับอันนี้เป็น นาซานะครับ85 เซนเอาไว้เข้าร่องอ้อยครับใส่รถรุ่น B นะครับของใหม่รับประกัน 1 ปีตัวนี้ราคาอยู่ที่ 35,900 บาทนะครับ 35,900 บาทรับประกัน 1 ปีใบมีด8ใบมีด4แถวนะครับขนาด 85 เซนความกว้างนะครับรับประกัน 1 ปี ของนาซาต่อมาตรงนี้ติดกันก็จะเป็นโรตารี่ขนาด 185 ฟาร์มเทคนะครับเป็นรุ่นใหม่ Super Gen 3นะครับปรับแต่งมาใหม่ทั้งพวกหัวเกียร์มีตาแมวให้ดูน้ำมัน นะครับแล้วก็จุดต่างๆนะครับหลายจุดเลยที่ปรับมานะครับเพื่อ คุณภาพที่เพิ่มขึ้นนะครับของค่ายฟาร์มเทคตัวนี้ก็จะเป็น 164 มี 164ฟาร์มเทคก็มีตั้งแต่ 85 เซนจน2เมตร4นะครับสั่งได้เลยนะครับมีทุกไซส์นะครับโรตารี่รับประกัน 1 ปีเช่นกันครับขายดีครับฟาร์มเทค นะครับนาซาก็ขายดี ของใหม่ 164 อยู่ 40,000 กว่าบาท185 อยู่ 50,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็มีของโชคชัยตัวนี้ครับ 16 นะครับรับประกัน 1 ปีเหมือนกันของใหม่นะครับตัวนี้ก็อยู่ 40,000 กว่าบาท แล้วก็จะมีพวกผานสับ ทำรุ่นฝังปุ๋ยของนาซานะครับถังสแตนเลสนะครับใบ 6 ใบ ตัวนี้ก็อยู่ 30,000 กว่าบาท 35,900 บาทนะครับมียอยปั่นพร้อมเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีพวกผานพรวนนะครับผานพรวนนาซาครับมีทั้งใบ 22 ใบ 24 ผานบุกเบิกใบ 22 ใบ 24 นะครับของใหม่ นะครับตัวนี้จะเป็นของใหม่หน้าร้านนะครับพวกนี้ก็จะอยู่ 30,000 กว่าบาทราคาแล้วก็มีขนาดใหญ่ครับพวก2เมตร20ครับ2เมตร20นาซาPPK ตราเพชรนะครับราคาโปรโมชั่นอยู่ 60,000 กว่าบาทนะครับช่วงนี้นะครับของ2เมตร20นะครับ จาก 70,000 กว่าบาทครับรับส่วนลดไปเลย นะครับ ลดไปประมาณ10,000ครับเหลือ 60,000 กว่าบาท ไซส์นี้ก็จะเป็น185ของ NASA นะ185ของ NASA นะครับตัวนี้ก็อยู่ 50,000 กว่าบาทเหมือนกันรับประกัน1ปี แล้วก็มีหางตัดหญ้านะครับแบบเปิดท้ายอย่างนี้ก็มีนะครับขนาด1เมตรของ เสียเก่ง KPD โคราชนะครับตัวนี้ก็อยู่แบบ 20,000 นิดๆนะครับผมแล้วก็มีพวกมือสองสภาพแบบนี้ครับตาช้างนะครับราคาก็10,000 กว่าบาทครับพวกนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับอุปกรณ์โซนนี้แล้วถัดมาก็จะเป็นพวกผานขุดมันนะครับขุดมันยกร่อง ของใหม่เริ่มต้นอยู่ 10,000 บาทนะครับของใหม่นะครับผานขุดมันใหม่นะครับ 10,000 บาท นะครับ มีหางตัดหญ้าขนาดใหญ่เมตร70เมตร20ของนาซาของเสียเก่ง KPD โคราชนะมี ให้เลือกนะครับไซส์ใหญ่ก็อยู่ 40,000 กว่าไซส์เล็กก็อยู่ 20,000 นิดๆเดี๋ยวมาเริ่มต้นไล่เรียงที่รถด้วยเลยนะครับทีนี้รถไถก็จะเป็นคูโบต้าครับหลักๆเยอะกว่าค่ายอื่นเลยที่นี่นะครับคูโบต้ารองลงมาก็จะเป็นพวกนิวฮอนแลนด์อีเซกิจอนเดียยันมาอะไรประมาณนี้นะครับเริ่มต้นที่คันนี้ครับเรื่องของรถไถขายทั้งเงินสดเงินผ่อนรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นขายทุกเงื่อนไขนะครับสดได้ผ่อนได้ผ่อนก็ มีไฟแนนซ์รองรับให้หรือจะเป็นลูกค้าธกส.ทางเราก็จัดทำเรื่องให้พร้อมหรือเป็นลูกค้าโรงงานน้ำตาลก็ทำเรื่องให้พร้อมเรียบร้อยครับ นะสนใจก็โทรมาปรึกษาได้ครับที่เบอร์ 0892832911 นะครับผมL4018 ตัวนี้สภาพเดิมๆนะครับเล่มปี 64 นะครับตัวนี้ปี 64 นะครับรถเครื่องคัดท้ายเดิมไม่เคยแกะครับสีเดิมพันกว่าชั่วโมงนะครับตัวนี้เอาไป 349,000 บาทครับ 349,000 ไปด้านพันหลังนะครับรถเดิมๆ 349,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้ 270,000 ครับ จัดไฟแนนซ์ได้ 270,000 ยันม่า39 ตัวนี้นะครับ เอาไป 229,000 บาทเลยครับคลิปนี้นะครับลดน่าจะลดประมาณ 30,000 เลยนะสำหรับคันนี้นะครับจากราคาที่เดิมที่ตั้งไว้เก็บงานแล้วครับเช็คโดซึมไฟสีสันให้ 229,000 บาทไปดันพันหลังเล่มปี 56 นะครับ จอนเดีย 36 แรงนะครับตัวนี้ปี 60 ใบดันผันหลังเช่นกันครับตัวนี้ก็ ราคาอยู่โปรโมชั่นเนาะ 200,000 เอาไป 279,000 ครับคลิปนี้ 279,000 นะครับนิวฮอลแลนด์ 3.50 3.50 นางฟ้าปี 65 ตัวนี้นะครับติดจองลูกค้าอำเภอเสริงสางขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับมาแพ็คคู่เลยครับไปแพ็คคู่เลยนะครับญาติพี่น้องกันมาเห็นถูกใจแบ่งไปคนละคัน 3.5 ทั้งคู่ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง 4708 DT ตัวนี้ปี 56 นะครับปี 56 เอาไป 389,000 บาทต้องขอไป 389,000 บาทครับเช็คให้เรียบร้อยรอบคัน เอาแถวหน้าก่อนแล้วกัน 4018 SP 4018 SP ตัวนี้ปี 64 เป็นตัว SP นะครับ สภาพสวยเดิมเช่นกันนะครับ เครื่องคัดท้ายเดิมสีเดิมทั้งหมดเลย นะครับ ตัวนี้ 4018 SP ปี 64 เอาไป 449,000 บาทครับ 449,000 จะได้ 207,000 47 จะได้ 303,000 นะครับส่วนเรื่องเงินดาวก็ค่อยบวกลบกันเอานะครับ แจ้งยอดจัดไปก่อน เดี๋ยวตัวเลขจะเยอะไป นะครับ4018 DT อีกคันปี 63 ปี 63 ตัวนี้ไป 429,000 บาทครับ 429,000 รถทุกคันเดี๋ยว คลิปนี้เช็ครอบคันให้เรียบร้อยแถมส่งฟรีเลยนะครับ หน้าหลัง นะครับ L4018 อีกคันนะครับ ปี 63 เช่นกันนะครับ ปี 63 สภาพก็พอๆกันครับเอาไปราคาเดียวกันนะครับ 429,000 บาท นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ 207,000นะครับ เช็ครอบคันแถมส่งอุปกรณ์หน้าหลังMU 5501 ปี 61 MU 5501 ปี 61เดิมตั้งไว้ 489,000 บาทนะครับ 489,000 โปรโมชั่นลดเหลือ 459,000 459,000 ยังไม่ไปใช่ไหม ลดไปอีก 30,000 ครับเหลือ 429,000 429,000 บาท ใบดันผ่านหลังเล่มปี 61 ส่งฟรี ไปเลยครับผม MU 5501 ท่านใดสนใจโทรด่วนเลยนะครับงานไล่ก็ไถดีครับ นานนาก็ลงได้ 55 นะครับ2เพา4วิว5018 ตัวนี้ปี 59 รถเดิมๆนะครับ สีเดิมตามสภาพก่อนครับ 399 399,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ 320,000 ใช้เงินดาวน์อยู่ที่ 79,000 บาทครับคันนี้ 79,000 4708 อีกคัน ยางใหม่ 4 เส้นเก็บงานเสร็จ 389,000 บาทครับ ใช้เงินดาวน์อยู่ 59,000 บาทคันนี้นะครับ 59,000 L4018 นะครับ ปี 62 ใบดันใหม่ผ่านหลังใหม่ ใบดันใหม่ผ่านหลังใหม่นะครับ ย้ำว่าให้ใบดันใหม่นี่นาซา2023 ครับ ผ่านหลังก็แถมของใหม่ไปเลยครับ นะครับคันนี้ปี 62 เล่มพร้อม เครื่องคัดท้ายเดิมไม่เคยแกะ เอาไป 399,000 บาทครับ 399,000 จัดไฟแนนซ์ได้ 270,000นะครับ ถัดมาแถว 2 ครับ แถว 2 ด้านใน New Holland TT75 พอเดินได้ครับถอยจอดห่างๆนิดนึงพอได้ TT75 เก็บงานยางหน้าใหม่ยางหลังเดิม เล่มปี 57เปิดไว้ 489,000 ลดไป 30,000 คลิปนี้ ลดไป 30,000 ครับ เหลือ 459,000 เอาไปเลยครับ 459,000 ใบดันพันหลังครับ เล่มพร้อม ส่งฟรี 300 กิโล โปรโมชั่นเด็ดๆ เช้าๆ ลดไปคันละ 20,000 30,000 กันไปเลยนะครับ แบ่งกันไปใช้ครับ FC ท่านใดสนใจก็โทรมาเพิ่มเติม 0892832911 สดได้ผ่อนได้ครับผมนะครับ 4018 SP คัน ตัวนี้ปี 64 64 64 สวยๆเลยครับ ตัวนี้ก็สวยเหมือนกัน นะครับ สวยๆ 64 SP 449,000 บาทครับ 449,000 เช็ครอบคันไปดันพันหลังส่งฟรี 4018 อีกคันตัวนี้ปี 63 เอาไป 399 พอครับคันนี้ นะครับคูโบต้าบ้านดุง นะครับ ติดสติกเกอร์มาพร้อมเลยนะครับ 4018 ปี 63 ใบดันพันหลังครับ 399,000 บาทเท่านั้นเอง 399,000 ครับคันนี้ นะครับ390,000จัดไฟแนนซ์ใน 270,000นะครับ อยากดาวก็โทรมานะครับ สดได้ผ่อนได้ L5018 ตัวนี้ L50 ปีไหนนอคันนี้ไม่เห็น ข้อมูลไม่เป็นไร เก็บงานใหม่ ใบดันใหม่นาซ่านะครับ ใบดันของใหม่ ยางหลังใหม่ เอาไป 459 459,000 บาทครับ ใบดันใหม่ ยางหลังใหม่ ยางหน้าดอกเต็มดี เช็คสภาพสวย 459,000 บาทครับ สวยๆเลยคันนี้ 459,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ 320,000นะครับ เดี๋ยวเดินอ้อมไปนิดนึง เดี๋ยวพาอ้อมตรงนี้เดินไม่ได้ครับ ติดท้ายคัน 55 อีเซกิ2คันนี้ ดาว 79,000 ดาว 89,000 ครับเงินสดอยู่ที่ 279,000 เงินสดอยู่ที่ 289,000 จัดไฟแนนซ์ได้ 210,000 บาท อีเซกิใบดันพันหลังรถสภาพสวยๆเดิมๆเพิ่มเติมแค่เก็บสีปากใบมีดให้แค่นั้นเอง รีวิวไปแล้วครับเมื่อวาน เดี๋ยวไปแถว2ตรงนี้ต่อ แถว2ตรงนี้ต่อด้วยที่ 40 40 เรามีเยอะนะครับ FC เป็น 10 คันเลย นะครับ 40 นี่เป็น 10 คัน นะครับราคาก็เริ่มต้นที่ 339,000 นะครับ 40 นะครับ 339,000 นี่ 40 ก็เท่ากับดาวแค่ 270,000 69,000 ครับ 69,000 บาทนะครับ 40 ดาวเริ่มต้นที่ 69,000 บาท ตัวนี้อีกคันปี 62 ครับ เดิมๆเช่นกันครับ เครื่องคลัตช์ท้ายเดิมทุกคันเลย รถล็อตนี้มาไม่เคยแกะนะครับ สีเดิม ตัวนี้เอาไป 399 เช่นกันครับ 399,000 บาทครับ หน้าหลังนะครับ 399,000 4018 อีกคันตัวนี้ปี 63 ปี 63เอาไป ตัวนี้ 429,000 บาทครับ 429,000 สภาพสดๆเลยครับ สียัง แจ่มดี คันนี้เล่มปี 63 ถัดมาเป็น B24 B2420 B2420 ตัวนี้ปี 55 นะครับ โอ้ยางสภาพยังใหม่เลยครับ ยางใหม่4เส้นแน่เลย ลูกค้าน่าจะเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ครับ ยางใหม่4เส้นรถ500 ชั่วโมง นะครับ รถเดิมๆได้ใบดันผันหลังครับ 189,000 บาทครับคันนี้ 189,000 บาท B2140 ตัวนี้ 2140 ตัวเปล่าเอาไป 159,000 บาทครับ 159,000 บาท B21 ตัวนี้เล่มปี 556 นะครับ เล่มปี 56 ส่วนตัว 24 เล่มปี 55 ถัดมา MU 49 4902 รถสภาพเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้ล้างเลยคันนี้ เล่มปี 65 นะครับคันนี้โอ้ 65 สวยเดิมครับ ใบดันผานหลัง 65 เอาไป 559,000 บาทครับ 559,000 บาท MU 4902 สวยๆ เดิมๆ รถปี 65 นะครับ ก็คลิปนี้ก็ได้อัปเดตรถโซนหน้าร้านข้างร้านอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งนะครับ ก็ฝาก FC เอาไว้ด้วยนะครับผม สดได้ผ่อนได้นะครับ รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นขายทุกเงื่อนไข FC ท่านใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเยี่ยมชมที่เคเอสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ติดถนนใหญ่เส้น 24 ตรงข้ามไปรษณีย์นะครับ เยื้องๆกับเทศบาลหนองกี่ห่างไฟแดงหนองกี่ประมาณ 500 เมตรใกล้ๆปั๊มน้ำมัน PT นะครับห่างปั๊มน้ำมัน 100 เมตร แล้วก็เยื้องๆกับปั๊มปตทอยู่ฝั่งเยื้องๆนะครับ ประมาณ 200 เมตร ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเยี่ยมชมที่เคเอสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากFC ไว้ด้วยนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมเป็นอย่างสูงนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ